สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
BeeTee Family นะคะ ทุกคนคะวันนี้บีกับทีจะพาทุกคนไปเที่ยวชมดอกซากุระนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ
ขับรถเลาะก่อนครับ
วันนี้นะคะวันหยุด
นี่มอไซค์
มาดูมอเตอร์ไซค์กัน
มอไซค์
นี่ค่ะพี่ที ดูการแต่งตัวนะคะ <laughs> เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็กำลัง อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ดู ว่าจะมีตรงไหนนะคะทุกคน
เขาแกโว้วะมันก็
นี่ไหมคะนี่ดอกซากุระ นี่ไงทุกคนค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นมาดนะคะ มาชื่อนะคะ ที่เรามารีวิววันนั้นนะคะ เอง นี่นะคะ ก็จะอยู่ตรงข้างทางแบบนี้คือต้นซากุระ นี่ก็จะเป็นเอ่อสีเหลืองๆนะคะทุกคน มากเลย
เราไม่อะไร
นี่ เราไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ BeeTee Family นะคะ วันนี้เราก็
จะมาพา ต้นซากุระ
ใช่ค่ะ เราก็จะพาทุกคนมาดูดอกซากุระนะคะบานแล้วนะคะ
นี่นะครับดอกซากุระนี่คือต้นนะครับเนี่ยต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันค่ะ
มาดูกันเลยครับจะดูลำต้นหรือดูดูดอกมันครับ ทำท่าเดินเล่นนะ
เออใกล้ๆ จ้าเอ๋
<laughs>
<laughs>
นี่ดอกบานเต็มที่แล้วนะครับบานเต็มที่
บานแล้วค่ะบานแล้วนี่ไงทุกคนมาดู ตอนนี้เวลาก็อยู่ที่ประมาณสี่โมงครึ่งของเกาหลีนะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยไหมสวยไหมพี่พี่ที ต้องอยู่มุมนี้อ่ะถึงจะแสงดีอ่ะ
อืม
นี่ไงคะทุกคน
มันจะออกขาวๆอมอมอะไรนะ
ออกขาวอมชมพูค่ะ
ตอนนี้มันมันมันเริ่มมีใบแล้วนะครับมีใบแล้วมา
ใช่ค่ะ นี่นี่ทางนี้ไง นี่ไงคะ ขาวอมชมพูไหมทุกคน อันนี้เป็นต้นที่ใหญ่มากเลยแต่ว่า อยู่ในละแวกนี้ทุกคนดูนะ อยู่ใกล้ถนนด้วย เราต้องระวังรถด้วย นี่ให้ดูกันเลยค่ะ ซากุระ <laughs> ต้นใหญ่มากเลยนะ นี่รวมต้นมัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามา อยู่ใต้ต้นซากุระกันนะคะทุกคน
ดูต้นไม้ต้นดูต้นไม้ต้นใหญ่
นี่ไงคะต้น ก็อยู่ตรงแถวแถวข้างทางนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าต้นนี้เป็นต้นอะไร แต่ว่าเวลาพอหิมะตกแล้วทีนี้ ก่อนที่จะเป็นใบเนี่ย ทุกคนมันก็จะเป็น ดอกซะก่อนนะคะ <laughs> ต้นไม้ที่นี่นะคะ นี่เห็นไหม สวยไหมเอ่ย ดูสิ นี่ค่ะ ดูฝั่งนี้ จะเป็นพวงๆเต็มเลยนะคะทุกคน ดูสิคะ เราต้อง นี่ ตรงนี้ พี่ทีมาทางนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ สังเกตว่าจะอยู่ข้างๆทาง <laughs> นี่ เห็นไหม โอ้โห พิธีกับดอกซากุระนะคะทุกคน
เข้ากันมาก
<laughs> เราก็เที่ยวมองรถด้วยนะ นี่อยู่ อยู่ในระยะแบบนี้เลยนะคะ นี่
แล้วถ่ายเขามาดูเหมือนแบบเข้ามาในโดมสุระเลย
นี่เราเข้ามาในโดมซากุระแล้ว เห็นไหม สวยไหมคะ โอ้โห มีทั้งหมดหนึ่งต้น <laughs> ที่ใหญ่ๆที่อยู่ด้านนี้
ไม่ใช่มันมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกต้นนะครับเนี่ย
อืม มีหลายต้นเป็นซุ้มอยู่เลย
โอ้ เจ็ดแปดครับ
ใช่ค่ะ
มันยังไม่ออกเลยนะดอก
แล้วก็มาดูนะคะ ให้แบบ นี่ ดูให้ดูรู้สึกว่า โอ้ ชื่นใจจังเลย อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็
บางต้นบางต้นมันก็ไม่เป็นดอกครับเห็นไหมไม่เป็น หรือดอกมันยังไม่ออก
ยังไม่ออกค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่สี่เมษายน
ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะทุกคน นี่แล้วก็นี่แหละค่ะ ดอกซากุระก็จะมีสี ขาวอมชมพูนะคะ สวยๆเลยค่ะ
เบิ้ลรถ
นี่
มองไปต้นนั้นหน่อย
วิธีโชว์ดอกสวยๆหน่อย
ดอกเยอะมากครับต้มเต็มต้นเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
ส่องให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเต็มต้นเลย
ค่ะ
ข้างบน เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ต้นก็ประมาณนี้แหละ
สวยไหมครับ บ้านเราไม่มีนะครับที่ให้ดูนี่คือบ้านเราไม่มี
ปึ๊บ
ใช่ไหม
นี่ค่ะ ก็จะเป็นดอกสีขาวอมชมพู ขาวโพลนเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนคะก็มาดูใกล้ๆนะคะทุกคน มันจะเห็นแบบสวยมากเลยที่เห็นไหม
อืม
สวยไหม
สวย ยืนยืนยืนข้างป้ายด้วยยืนข้างป้ายด้วยพรีเซนเตอร์
ก็เหมือนเราอยู่ในอุโมงค์นะคะทุกคน อุโมงค์ดอกซากุระนะคะ ต้นใหญ่มากเลย สวยๆ ใกล้ๆ เห็นชัดๆนะคะ นี่มาดูตรงนี้ค่ะทุกคน เห็นเป็นสีขาวอมชมพูไหมคะ แสงมันอยู่ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ดอกสีขาวอมชมพูนะคะทุกคน นี่ก็เป็นคลิปรีวิวดอกซากุระนะคะทุกคน นี่
โอเคนะครับ ได้ชมดอกกุหลาบเต็มๆกันแล้ววันนี้
ใช่ค่ะ ได้ชมดอกซากุระแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะเห็นเพียง หนึ่งต้นที่ออกดอกบานสะพรั่งแบบนี้นะคะทุกคน เราก็ ขี่รถ ตามหา
<laughs> ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามหาดูรถเราเนี่ยดูรถเรา
รถเราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ วันนี้ คอนเทนต์ของเรา ชมดอกซากุระนะคะ ก็จะมีให้ชมในช่วงนี้แหละค่ะ มีนาเมษานะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ร่วงแล้วนะคะ
เราจะออกเดินทางกลับบ้านแล้ว
นี่ค่ะ
เราใช้เวลามาพอสมควรแล้วกับต้นนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ เรามาเก็บภาพให้ชมกันค่ะ สวยๆเลยทีเดียว โอเคค่ะ ค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นรีวิวดอกซากุระนะคะ ที่ก็จะบานในช่วงนี้ เดือนมีนาเมษา แล้วก็พฤษภาก็จะร่วงแล้วนะคะ
ครับ ก็จะมีใบ
ก็ ก็จะ
เต็มต้น
ผลิใบผลิใบออกมานะคะ ตอนนี้ก็เป็นดอกบานสะพรั่งเต็มต้นเลยนะคะ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งและ
และ
จะได้ติดตาม
ติดตามเรานะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่เราจะลงให้ อ่า เอฟ ซี ดูนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ต่อไปนี้ก็คิดว่าจะตั้งใจทำคลิปวิดีโอออกมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ เพราะว่า ก็จะให้เวลากับตรงนี้เนาะ จะได้เป็นยูทูบเบอร์เร็วๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายครับ โอเค
โอ้โห นี่ก็ริมทางนะคะ ก็จะมีดอกไม้สวยๆให้เราชมด้วย ตอนนี้บีกับพี่ทีก็กำลัง กลับนะคะ ก็ทำ อันนี้จะเป็นสวนลูกแพรหรือว่าสวนอะไรนะคะ ลูกแพร บ้านเราเรียกลูกอะไรคะ
ลูกแพรเรียกลูกพับนะครับ ลูกพับ
ไม่ใช่ ลูกแพรคือสาลี่ค่ะ
เหรอ แสดงว่า ตกภาษาเกาหลี
ลืมค่ะ ลืม บางทีเราก็ลืมไปนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสวนโสมนะคะ ที่ปลูกเป็นไอ้นี่แบบนี้นะคะ ทุกคน นู่นนะคะ แถวที่อยู่ของเรา นี่ไงคะ ซากุระริมทาง โอ้โห นี่ไงคะ เดี๋ยวรอดูตอนเข้าบานก่อนนะคะ นี่ไง สวยๆ โอเค เรามาถึงแล้วนะคะ ปลอดภัยค่ะ